เปิดบ้านพลอยเฌอมาลย์แอบบ่นบ้านรก หลายคนอาสาอยากช่วยคุณมัมเลย พลอยเฌอมาลย์โพสต์ภาพสวยๆมุมกระจกห้องแต่งตัว แอบบ่นมีปัญหาบ้านรก หลายคนอยากอาสาเข้าไปช่วยคุณมัมเลย ตัวแม่ตัวมัมของวงการบันเทิงยกให้นักแสดงสาวคนนี้ไปเลยค่ะ พลอยเฌอมาลย์เธอคือขวัญใจของแฟนคลับ เป็นไอดอลของหลายๆคน ทั้งในเรื่องของการดูแลตัวเอง และเรื่องของความรักที่เมื่อไหร่ที่โลกเป็นสีชมพู เธอไม่เคยปิดบัง พร้อมเปิดและบอกเล่าได้หมด เรียกว่าชัดเจนและตรงไปตรงมามากๆ เลยทำให้ได้เห็นภาพน่ารักภาพหวานๆของพลอยกับโต้งทูพีเกือบทุกทริปเลยทีเดียว เรียกว่าคนโสดมองเหม่อกันไปหลายคนแล้ว ล่าสุดพลอยเฌอมาลย์ลงภาพบ้านของตัวเองพร้อมกับบ่นออกสื่อว่ามีปัญหาเรื่องบ้านรก เชื่อว่าแฟนคลับหลายคนเห็นแล้ว ต่างอยากอาสาไปช่วยคุณมัมจัดบ้านเลยจริงๆ พร้อมช่วยแบบเต็มกำลังแน่นอนค่ะ แต่เมื่อซูมไปใกล้ๆ โดยเฉพาะมุมห้องแต่งตัว โต๊ะแต่งหน้ากระจก บอกเลยว่าสวยเป๊ะเหมือนคนมากๆ ขอบคุณภาพพลอยเฌอมาลย์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ